ครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะ BEDE HD นะครับอ่าวันนี้พี่ก็เอาตัวเกมที่น้องๆอ่ะขอมานะครับผมเอามาแจกกันนะครับผมอ่าตัวเกมนี้ก็มี skin สองตัวสามตัวนะครับผมอ่ามี skin อะไรมั่งนะครับอ่าพี่ดูก่อนว่ามี skin อะไรมั่งวะลืมแล้วว่าเป็น skin หนึ่งสี่หนึ่งสี่สามหรือหนึ่งสี่สองวะอ่าเดี๋ยวพี่จะขอขอเลือก skin ก่อนแป๊บนึงนะ พี่ก็จำไม่ได้ว่ามันเป็นเลขเลข skin อะไรนะหนึ่งหกอะไรสักอย่างนั่นแหละไม่ใช่หนึ่งหกดิหนึ่งอะไรวะ <coughs> หนึ่งสี่หนึ่งสี่สองมั้งหนึ่งสี่สามหรอวะโอเคเป็นหนึ่งสี่สามอะนะครับผมโอ้โหลืมมากเลยนะครับอีก skin หนึ่งก็เป็น skin สองแมกกาเจ็ดนะครับผม skin พี่ลงไว้แล้วให้แน่นะครับผมเอามาตัวนี้ก็ฟอนต์นะครับฟอนต์สีเขียวนะครับผมก็อ่าแล้วก็รูปหมัดนะฮะรูปหมัดเป็นแบงค์นะครับผมนะครับก็ปุ่มปุ่มก็เป็นปุ่มใส่นะครับผมแผนที่ก็เป็นพี่ลงให้หมดทุกอย่างนะครับผมแต่จะไม่ลงต้นไม้นะครับเพราะเพราะต้นไม้นี่มันจะทำให้ตัวเกมแหลกนะฮะพี่ก็ไม่ค่อยจะลงให้สักเท่าไหร่นะครับตัวเกมนี้สำหรับสเปคอ่าสเปคต่ำนะครับผมสเปคต่ำนะครับผมเหมาะสำหรับอ่าเอาไว้บวกกันนะฮะนะครับโอเคเดี๋ยวเราอ่าลองวิ่งไปดูฝั่งนู้นดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะแล้วก็ ENB เป็นเป็นสดใสนะครับเป็นภาพสวยนะครับ ENB เป็นภาพสวยนะฮะครับก็พอได้พอได้นะพอได้นะนะครับผมก็อ่าอ่าดูอ่า <coughs> เราจะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน skin อีก skin หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน skin อีก skin หนึ่ง
อ้วนกำลังอ้วนมา ไปก่อนนะ
เออเออนะอ่าอีก skin หนึ่งเป็น skin เจ็ดโอเคก็ skin นี้ก็เท่นะเออโอเค skin นี้ก็เท่เหมือนกันนะฮะเจ๋วเลยเจ๋วเลยเจ๋วเลยนะฮะอ่าสวยงามตามท้องเรื่องนะฮะแต่พี่ไม่อยากจะลงไอ้ต้นไม้ไว้ให้นะนะครับผมเดี๋ยวโหลดมาไว้เยอะๆนะครับเดี๋ยวพี่จะไอ้นี่กันนะครับคลิปนี้ขอยี่สิบไลค์นะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ